หลวงตาครับ บทสัพเพนะครับ ที่เขาเรียกกันมีอีกชื่อหนึ่งคือการอัญเชิญพระเข้าตัว
ใช่ สมัยก่อนโน่น
เขาสงสัยว่าทำทำไมถึงเรียกว่าอัญเชิญพระเข้าตัวเชิญพระเข้ามาตอนไหนครับ
ก็ต้องสัพเพนึกถึงพระพุทธพระธรรมนึกถึงหลวงปู่พลังงานท่านก็มาที่เรา
อืม
จิตเชิญเข้ามา มันก็เข้ามาที่ตัว จิตเราควบคุมตัวอยู่ธาตุอยู่ใช่ไหมล่ะเออมันก็เหมือนแก้วครอบเหมือนวิมานเหมือนเรานั่งอยู่ในวิหารนั่นแหละ
อัญเชิญพระเข้าตัวแล้วยังไงต่อครับหลวงตา
นี่อยู่แค่นั้นนะจบ
แค่นั้น
ใช่ ในศาสตร์หลวงพ่อสมัยก่อนนะ
อืม
มันปลอดภัยไปไหนก็ปลอดภัยไง
อืม แล้วถ้าเขาบอกว่าเขาจะใช้บทสัพเพนะครับหลวงตาแทนบทแผ่เมตตาทั่วไปที่เขาเคยท่องมาได้ไหมครับ
หลวงตาไม่ได้ท่องเลยเมื่อก่อนก็ ใช่ใช่เมื่อก่อนก็อย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ฮะเดี๋ยวนี้ไม่ได้สัพเพก็ไม่ค่อยใส่แล้ว ใช้สวดนะ สวดพลังงานมาที่เราก็แผ่ไปเลยนึกไปเลย
อืม
อ้าว ก็เวลาเราสวดอะไรมาที่เราอะ จักรพรรดิ ไตรสรณาคมบารมีหลวงพ่อใช่ไหมล่ะ มาที่เราเราก็ไปจะเอาไปไหนก็ได้ ใครก็ได้จะนึกถึงเราก็ไปฮะใครก็ได้นึกถึงข้าพเจ้าขอให้เขามีโชคมีลาภมีอะไรก็ว่าไปฮะ ตอนสวดนี่แหละ เอาจริง เอาเอาคืนนี้อันเนี้ยเนี่ยรอบเนี้ยลองลองคิดดู
ครับ
เอาคนที่รู้จักเราเนี่ย
อืม
มันพิสูจน์ได้นะตุ๊ เช้ามาเนี่ยอาจจะมีข่าวนะ
<laughs>
เอาเอ้ยมันเพิ่มขึ้นได้ไงวะแน่ใช่ไหมประมาณนั้นแหละ
เออ ครับ
คนที่เขานึกถึงเราเนี่ย เราต้องเอากระแสไป ให้เขาไง ให้เขานึก
คนนึก
โดยเฉพาะกลางคืนเนี่ย
ครับ
เวลาเขานอนเนี่ย เขาไม่รู้หรอกเขาหลับเมื่อไหร่เพราะนั้นทิศทาง จิตเขาไม่รู้ไปไหน เนี่ยมันดีตรงเนี้ย แต่ถ้ากลางวันเนี่ย ไหนจะทำงานหัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียวแผ่ไปยังไงมันก็ไม่เข้า นอกจากเขาสวดมนต์อยู่ แต่กลางคืนแน่นอนนะ ยกเว้นเขากำลังเล่นไพ่อยู่ แผ่นะเขาไม่ได้ยินหรอก
ครับ
เขาสัมผัสไม่ได้กำลังแจ็คแหม่มอยู่เลย ไม่ได้หรือไม่ก็แทงบิลเลียดหรือไม่ก็เที่ยวอะไรเนี้ยไม่ได้
ไม่เข้า และอย่างที่หลายๆคนฝันถึงหลวงตาเยอะๆจำนวนมากๆหลวงตานึกยังไงหมดครับ
เวลาสวดเราก็นึกแผ่ไป โลกธาตุ สามโลกธาตุนะตุ๊ ใช่ผู้ที่มีบุญคุณต่อเราแม้แต่เล็กเล็กน้อยๆคนยิ้มให้เราคือมีบุญคุณกับเราล่ะ
ครับ แค่ยิ้มให้นะ
ใช่ คือมีความปรารถนากับเราปรารถนาดีกับเราไง ถ้าเขาไม่ปรารถนาเขาไม่ยิ้มให้เราหรอก จริงไหมเราก็แผ่ไปสวดเนี้ยสวดนี้แหละ ก็ร้อยรูปประคำไปด้วยแผ่ไปด้วยแผ่โน่นนู่นนี่นั่นบางคนก็แผ่เป็นคนมั่ง แต่ก็แผ่รวมไปมั่ง
เพราะการแผ่เลยครับหลวงตา คนสงสัยเยอะว่าไม่รู้จะนึกแผ่ยังไงแผ่ไปได้ที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ้าว ผมไม่รู้จักคนเลยบิดามารดาหมู่ญาติผู้มีคุณเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ คนเพื่อนฝูงเยอะแยะไปหมดอ่ะนึกไม่ออกอ่ะ
อื
นึกไม่ออกเลยนึกออก
ม
ทำไมจะนึกไม่ออก
ขณะเวลาที่เราสวดหนึ่งชั่วโมงเราก็ไล่แผ่ไปทีละคนได้เลยนึกหน้าเขาก็
ใช่ บางที สวดชั่วโมงยังไม่หมดเลย
โอ้
แผ่ไปเนี่ยแหละ
ครับ อืม
คนเรียนหนังสือกับเราตั้งแต่ปหนึ่งยันโน่นน่ะลองแผ่ให้มันดิ
โอ้
หมดไหมชั่วโมงหนึ่งไม่หมด มันจะจำได้มั่งล่ะ
ครับ
เออ
ถ้าเราทำอย่างนี้ตลอด การที่เราสวดมนต์หนึ่งชั่วโมงนะหลวงตาจิตเราแทบจะไม่ค่อยมีเวลาไปเที่ยวเล่นทาง
ไม่อะไรเลยไม่ไปไหนเลย
เพราะมันต้องนึกตลอดว่าเราจะให้บุญกับใคร
อยู่อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงปู่อยู่กับการแผ่
ครับ
อยู่กับหน้ากับคนนั้นน่ะ
อืม
ลองทำดูสิ
ครับ
แล้วมันจะเพลินดีนะ
แล้วมันเพลินทั้งชั่วโมงเลยนะ
ตุมีเรื่องราวทำตอนนี้แล้วแล้วก็จะมีเรื่องราวทำอย่างอื่นอีกนั่นนะ
มันต่อไปอีก
ใช่ ก็อยากทำงานไม่ใช่เหรอ ตัวอยากทำงานไหม ทำงานต้องพิจารณาเนี่ยจะทำไง
ครับ อันนี้เองที่หลวงหลวงปู่บอกว่าอ๋อเองไปทำงานเนี่ยนะ
ใช่
คืองานของจิตนะ
ใช่ หนักนะทุก
หนักกว่างานทางโลกเหรอครับ
หนักกว่าเยอะเลย
โอ้
โอ้
มันไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะครับ
โห
ไม่
แค่ตุ บังคับความหงุดหงิดไม่ให้มันขึ้นมาได้เนี่ยก็เก่งแล้วล่ะ
โอ้
ความเคยชินในอดีตที่มันฝังอยู่เนี่ย เอาออกมาได้คือไม่นึกถึงมันเลยให้มันอยู่อย่างเดิมนะ นี่ก็สุดยอดแล้วล่ะ ทำได้นี่ก็เก่งแล้วล่ะใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่วันนี้ได้พรุ่งนี้โผล่มาอีกแล้ว แสดงยังอยู่นะ ไปไหนแล้วอยู่ ถ้ามันไม่มาเลยอ่ะโอเค bye bye จบ
เพราะจริงๆแล้วกรรมทุกอย่างที่เราทำมันก็คงยังอยู่
อยู่ฮะ
แต่เราแค่ไม่นึกถึงมันมันก็เลยไม่มา
เรามีงานมาก
อ๋อมีสิ่งอื่นที่เราต้องทำ
งานงานที่เราทำมันมาก มันลืมไปแล้วงานเด็กๆพวกนี้ งานใหญ่อยู่ข้างหน้านี้
อืม ครับ หลวงตาครับ เขาบอกว่าหนูได้ เอ่ยวาจาไปว่าอยากจะบวชชีครับแต่
บวชชี
แต่ว่าพอถึงเวลา <coughs> วันที่จะบวชจริงๆเนี่ยครับมันกลับบวชไม่ได้มันจะเป็นตาบาปไปทั้งชีวิตหรือไม่ครับ
ก็บวชในไง บวชครึ่งหนึ่งไง ไม่เห็นยากเลย
อืม ครับ
มันไม่ผิดตรงไหน ก็นึกว่าเราโกนหัวไง
ครับ
แต่ผมยังอยู่ แต่ว่านึกบ่อยๆไง นึกบ่อยๆก็บวชบ่อยๆไง
อืม เพราะอย่างความผิดพลาดของเราอะไรเงี้ยหลวงตาบางทีมันติดอยู่ในหัวมันแล้วมันเอาไม่ออกแล้วมันก็คิดอยู่ในเรื่องที่เราเคยพลาดมา
แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเราจะเปลี่ยนความคิดตรงนี้ได้คือเราต้องทำอย่างที่เรา ตั้งใจไว้
ครับ
เราทำครึ่งหนึ่งก็ยังดี
ก็ยังดี
ใช่
อืม
บวชครึ่งหนึ่งบวชใน เอาไว้ตอนแก่แล้วก็บวชนอก
ครับ การบวชในนี่ยากไหมครับหลวงตา
ไม่ยากนึกว่าเป็น โกนหัว ถ้าเป็นชีก็ ห่มสีไหนก็สีกาก็ได้สีขาวก็ได้ สีชมพูก็ได้แบบพม่า หวานแววเลยไม่เห็นสีชมพูอ่ะ นั่นแหละเอาแบบจีนก็ได้ บวชแบบจีนนะ ไม่รู้อ่ะ นึกแบบไหนก็ได้นึกบ่อยๆอ่ะ ตัวนึกบ่อยๆหลายปีมันฝันนะ มันฝันนะไม่ใช่ไม่ฝัน ฝันนะ
แล้วอย่างการที่เราจะไปอธิษฐานบวชในนะครับหลวงตามันต้องไปอธิษฐานที่วัดไหมครับ
บ้านนั่นนะมีรูปพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็อธิษฐานตั้งสัจจะเลย
อืม
ตั้งสัจจะสัจจะคือความจริงอธิษฐานคือความมั่น
ครับ
นั่นแหละ ขอบารมีหลวงพ่อ ถวายชีวิตเสร็จแล้ว เชิญเทพพงศ์มาเป็นพยานด้วย อ้าว หรือมนุษย์ก็ได้ มาเป็นพยาน เสร็จแล้วก็ ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็พุทธังสรณังคัจฉามิ ผมก็หายไปแล้ว ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังก็คือห่ม ขาวห่มเหลืองห่มอะไรก็แล้วแต่ จบแล้วฮะ
แล้วถ้าบวชในเขาบอกว่าหนูขอถือถือแค่ศีลห้าได้ไหม
ไม่ต้องถือศีลอะไรทั้งสิ้น
ไม่ต้องถือเลยนะ
อืม มันหนัก นึกว่าต้องเป็นชีพอเป็นพระพอถ้าบวชพระนะถ้าบวชชีก็นึกว่าตัวเป็นชีพอ
ครับ
ไม่ต้องไปกังวลเรื่องศีลเรื่องวินัยเรื่องอะไรทั้งสิ้น จนกว่าโน่นน่ะฝันฝันโน่นน่ะ ฝันว่าเป็นชีฝันว่าหัวโล้นโน่นน่ะ เริ่มฝันชีเข้าชีเข้า เนี่ยเริ่มการกระทำเป็นเป็นชีแล้วล่ะ ข้าวเย็นไม่กินแล้วกินข้าวร้อนแล้วตอนเนี้ย การกระทำ ออกมา ข้างในมันจะออกข้างนอก ใช้เวลาหน่อย ต้องคิดบ่อยๆเวลาสวดมนต์ไหว้พระทำวัดเช้าวัดเย็นอธิษฐาน ว่าเราคือ ชีคือพระ การกระทำหรือศีลเนี่ยมันมาเอง ให้มันมาทีหลัง
อืม
เข้าใจไหม
ตามลำดับของมันเนาะ
ถูก
อืม
ก็ในอ่ะมันก็ออกข้างนอก
ครับ อืม
แต่ถ้าอย่างเนี้ยบวชข้างนอก มันก็ต้องเข้าข้างใน
อ๋อ ครับ หลวงตาครับเขาบอกว่าเขามีที่อยู่ที่บ้านนะครับและอยากทำบ้านของตัวเองเนี่ย ให้เป็นคล้ายๆกับสถานหรือสาขาของหลวงตาให้คนมาสวดมนต์อย่างนี้ครับมันสามารถทำได้ไหมครับ
ทำไมจะทำไม่ได้เอารูปหลวงปู่ไปตั้ง หลวงพ่อเนี่ย ยกเนี่ย ให้หมดเลย
ครับ
ใครเกี่ยวข้องวิญญาณแถวนี้เนี่ย เนี่ยเป็นสาธารณประโยชน์มาสวดมนต์ด้วยกัน
อืม ครับ
แค่นี้จบแล้ว อธิษฐาน ไม่ใช่บ้านหนูบ้านหลวงพ่อก็แล้วกัน หลวงพ่อดึงคนมาสวดกันแล้วกัน
ครับ
ไม่ใช่บอกหลวงพ่อดึงคนมาสวดนะหนูไม่อยู่แล้วประมาณนี้ไม่ใช่นะ
อืม
หนูต้องสวด
ครับ
หนีไม่ได้หนูต้องสวดทุกวันด้วย
อืม เพราะอย่างเขาบอกว่าบ้านเขาอยู่ในหมู่บ้านนะครับหลวงตาพอสวดไป
อยู่ที่ไหนก็ได้
ก็มีเหมือนเพื่อนบ้านนะครับมาแบบทักทายทำความรู้จักแล้วก็มา คุยเรื่องพระเรื่องพระธรรม
ก็ถูกล่ะ ลองสวดเนี่ยมายังไงก็มา
อืม
คนน่ะมา ยิ่งฟรียิ่งมา
ครับ
ในอนาคตมาเนี่ยเขาไม่มาตัวเปล่าหรอก ใช่ นั่นแหละมีอะไรเขามาแบ่งกันกินนั่นแหละมาสวดมนต์
ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่สวดทั้งวันทั้งคืนสวดเป็นเวลา
อ๋อ
ใหม่ๆก็เป็นเวลานานๆเข้าพอแก่ๆก็แล้วก็ ไม่ไปไหนหรอก มันก็จุกอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ก็จุกอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนแล้ว
ครับ
มันเพลินนะตู้
อืม อย่างนี้ถ้าเกิดว่าในหมู่บ้านนั้นบ้านเราสวดมนต์แค่หลังเดียวเนี่ยครับหลวงตา
คนแถวนั้นมาหมดแหละ
วิญญงวิญญาณ
มาหมดแหละ
กระจุกอยู่บ้านเราอย่างเงี้ยครับ
วิญญาณนี่แหละมาก่อนลำดับแรก วิญญาณนี่เป็นตัวดึงคนเลยแหละ
ออกไปดึงญาติมา
ใช่
เอ้ยมาสวดมนต์บ้านนี้
เพราะวิญญาณมันไปจากคน
ครับ
มันไม่อยากให้ญาติมันได้บุญเป็นไปไม่ได้หรอก มันอยู่ที่เราเนี่ยต้องทำใช่
เหตุที่เรา
ห้ามขาดด้วย อย่างน้อยวันหนึ่งต้องชั่วโมงหนึ่งอะ
ครับ
นั่งสวดมนต์ชั่วโมงเนี่ย ถ้าให้ดีก็สี่สี่ชั่วโมงหรือเจ็ดชั่วโมงอย่างต่ำ ปีเดียวเท่านั้นน่ะบ้านเนี่ยไม่มีที่อยู่หรอก
และอย่างเขาบอกว่าอย่างเวลาที่ใครไปใครมาบ้านเราเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าทำไมบ้านดูเย็นน่าอยู่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
สวดมนต์เนี่ยมันเกาะไปหมดแล้วทุ
ครับ
รูปลักษณ์ที่เป็นพุทธะ รูปลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาไปหมดนะ
อืม
ไปไม่ไปเปล่าๆนะตู้ ไปเราอัดคนที่มาสวดด้วย
ครับ
รูปนี้แหละเนี่ยรูปนี้แหละ มันเป็นสื่อ
อืม
มันไปด้วย นี่สื่อตรงนี้มันก็สว่างตลอดเนี่ย
โอ
วิญ้ญาณมันก็มาเกาะตลอดนะ แล้วคนเข้าไป มันไม่
สัมผัส
ใช่ มีความรู้สึกดี บางบ้านข้างๆเราบางทีมันวุ่นวายไหนจะลูกไหนจะผัวนะทะเลาะกันกูมาอยู่บ้านนี้เราสบายดี
อ๋อ
มันจะมาไหม
ครับ
มา เพราะมันเบื่อไง
อืม ที่ว่าบ้านร้อนนะครับ
ใช่
ร้อนมันก็เกิดจากคนในบ้าน
บ้านมันไม่ร้อนอะคนน่ะร้อน
อ๋อ
มันทำให้บ้านน่ะร้อน
อืม เพราะขนาดอย่างสัตว์เลี้ยงในบ้านนะครับพวกหมาแมวเนี่ยครับหลวงตาพฤติกรรมมันยังเปลี่ยนเลยครับ
เปลี่ยนกับคนนั่นแหละ คนดุหมาก็ดุด้วย
อืม
คนมีศีลธรรมหมาก็มีศีลธรรมด้วย
ครับ
คนสวดมนต์หมาแมวก็มานั่งสวดด้วย
เพราะเขาบอกว่าเวลาที่เขาสวดมนต์นะครับหมาแมวก็จะมานอน นิ่งเลยครับ
ถูก ถูก มันอยู่ที่คนไง
อยู่ที่เรา
ใช่
สร้างเหตุยังไง
ใช่ เราเนี่ยได้ทั้งสัตว์ได้ทั้งคนได้ทั้งผีทั้งวิญญาณด้วย
อ๋อ ครับ
เรานี่แหละ ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าเราทำเหตุไม่ดีนะครับหลวงตาวิญญาณที่อยู่รอบๆตัวเราเขาจะ
วิญญาณไม่ดีมาอยู่วิญญาณดีไม่มา
เอามันดึงวิญญาณไม่ดีเข้ามาด้วยเหรอครับ
มันพวกเดียวกันไง
อ๋อที่ว่ายุยุเลยนะ
แน่นอน <laughs> สัตว์กับสัตว์ดุๆนะเข้ามา
อ๋อ
เอาคลื่นเดียวกันนะตุ
ครับ
ตุไม่เข้าใจในโลกเนี่ยคลื่นแต่ละคลื่นมันรวมกัน ตุไปเจอคลื่นของทองเนี่ยตุจะรวยเลยละ สายทองกับทองล้วนๆเลย
ครับ
ถ้าเจอไอ้ สังกะสีเจอตะกัวเจออะไรมันก็อยู่ด้วยกันนะคือมันดูดเข้าหากัน มนุษย์เหมือนกัน
อ๋อ ก็เหมือนเราเช็คง่ายๆว่า คนรอบตัวเราเป็นยังไงบ้างเราก็คล้ายๆกับ
ใช่
คนรอบข้างเราอะ
ถูก
ทีนี้ถ้าเราอยากให้คนรอบข้างเราเป็นยังไงเราก็ต้องทำตัวเองใช่ไหมครับ
ถูก
อืม
แถวเนี้ยเราสวดเนี้ย ผีแถวเนี้ย มาหาเราหมดละ
ครับ
มาอยู่กับเราหมดละ
อืม
อันดับแรกเลย
ถ้าเจ้าวาด
มันก็จะเห็นด้วยตานะ
ครับ
ไม่เชื่อลองกลางคืนลองเดินรอบๆเลย อาจจะเห็นก็ได้
ถ้าเจ้าวาดอยากให้เรื่องไฟสำเร็จไวๆเนี่ยครับหลวงตา ตอนนี้ไฟหาทางเข้าไม่ได้ครับ
มันไม่เป็นปัญหาหรอก ไฟนะ มันไม่สำคัญเท่าน้ำหรอกทุ
ไม่สำคัญเท่าน้ำ
ใช่
อืม
มันจะไม่มาไม่มาช่างมันละขอให้มีน้ำก็พอแล้ว น้ำสำคัญกว่านะ
ครับ
ไฟคือไม่จำเป็นกลางคืนไม่มีไฟก็ได้แต่เช้าก็มีอยู่แล้วไง
อืม
ไฟไง ความสว่างนะ
ครับ แต่น้ำนี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้ฮะไม่ได้กินก็ตายฮะ
ครับ
แต่ไฟนี่ไม่เป็นไร
อืม หลวงตาครับมีคนบอกว่าอย่างดวงหนูเนี่ยเป็น กาลกินีอย่างเงี้ยครับ
ไม่จริงหรอก
เขาเลยถามว่าไอ้คำว่ากาลกินีมันมันมีจริงไหมนะมัน มันส่งผลยังไง
ไม่จริงหรอก ไม่จะไปเชื่อเขา ปัจจุบันมันมาจากอดีตตัว
ครับ
ถ้าปัจจุบันเราทำดีนะ เราอยู่กับคลื่นของความดีนะไอ้ความไม่ดีมันจะมาได้เหรอ อย่าไปเชื่ออะไรมันโอ้ พอเชื่อเขาก็เริ่มละไปไปครึ่งแล้วล่ะ จิตตกแล้วเขาว่ากูอย่างนั้นนะโอ้โหเหมือนกับ ไปหาหมอหมอว่าเป็นโรคนะ <laughs> กูตายไปครึ่งแล้วล่ะ <laughs> กังวล ใช่ไหม ไปเชื่อเขาได้ไงล่ะ
ครับ ความกังวลหรือความคิดมากเนี่ยครับหลวงตา มันมีผลต่อธาตุขันธ์เราขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มีฮะ คนคิดมากคิดไม่หยุดยิ่งคิดเป็นทุกข์เนี่ยใช้เวลาไม่กี่ปีก็ตายฮะ มันกินธาตุ
อืม ครับ
เพราะเพราะจิตเราควบคุมอยู่ ลองคิดดูเลยโต๊ะคลื่นของความไม่ดีประจำมันกินไหม ไหนจะเป็นโรคความจำเสื่อมเป็นโรคสมองเป็นโรค ประสาทไปหมดเลย หลวงพ่อท่านบอกเองอยู่กับเนี้ยอยู่กับข้าอยู่กับไตรสรณคมอยู่กับพุทธธรรมพระสงฆ์อยู่กับพรหมวิหาร เนี่ยอยู่กับบุญ อยู่กับการพิจารณาเนี่ยแค่นี้เองก็อายุยืนแล้ว
อืม ครับ
แน่นอนนะว่าอายุยืนแน่นอนแล้วแก่ช้าด้วย โรคน้อยด้วย
อืม
โรคมีแต่น้อย
ครับ เพราะอย่างเวลาส่วนใหญ่ที่คนเราคิดมากหรือเป็นกังวลนะครับมันมาไม่มักก็จะอดีตหรือไม่ก็อนาคตซะส่วนใหญ่นะ
ใช่ ใช่ ต้องเข้าใจเรื่อง มนุษย์ จริงๆทำความเข้าใจเรื่องของนรกความวิ่งว่ายตายเกิดเนี่ย
ครับ
ถ้าเราทำร้ายตัวเองนะ
ครับ
โดยอารมณ์เสียเนี่ยนะ มันก็จะเกิดความเคยชินใช่ไหม มันก็ทำร้ายตัวเองอยู่แล้วไง คิดไม่ดีก็ทำร้ายตัวเอง
ครับ
คิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีก็เข้าตัวอยู่แล้วไง
อืม
มันไม่ต้องไปคิดหลายชั้นหรอก คนโบราณเขา ไม่เห็นทำกรรมฐานอะไรกันนักหนา ไหว้พระสวดมนต์ปกติธรรมะแต่คนใจดีอ่ะ อายุแปดสิบเก้าสิบร้อยนู่นน่ะทุ
แต่คลื่นพวกนี้ครับหลวงตาถ้าเกิดว่าปัจจุบันเรากลับมาอยู่ในคำสวดเรามาสวดมนต์มันก็ไม่เข้ามา
ไม่ หลวงตาเจอพระบางองค์นะ หลายองค์นะ เนี่ย กรรมฐานนะ เป็นร้อยเป็นพันปีจนไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่อ่ะ
อืม
จนลืมไปอายุ
ครับ
บางองค์ไม่ได้เกิดกับมนุษย์ด้วยเกิดกับไม่ได้เกิดเข้าท้องด้วย เกิดกับมนุษย์ตายคนตายด้วย เธอต้องเข้าใจแล้วนะ ที่เราฝึกกรรมฐาน ครูบาอาจารย์ท่านสอนพระเจ้าท่านสอนการควบคุม จิต ให้มันเหนือธาตุ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออ ถ้าเราทำจิตเหนือธาตุได้นะตัวจะเอาอายุเท่าไหร่อ่ะ เป็นพันเป็นหมื่นเป็นปียังได้เลย
อืม ถ้าจิตแข็งแรงธาตุก็แข็งแรงนะ
ถูกนะฮะเพราะจิตควบคุมมันอยู่ ถ้าจิตอ่อนแอเศร้า
อ๋อ
ตาย
ครับ
ถ้าจิตแข็งแกร่งจิตอารมณ์เบาสบาย ไม่รับนะ
ครับ
รับรับที่ขึ้นที่ดีๆขึ้นไม่ดีไม่รับลองคิดดูมันจะมีอะไรไหม
โอ
ง่ายเลยยิ่งขึ้นอยู่กับไตรสรณคมขึ้นอยู่กับจักรพรรดิเนี่ย
้
อะไรจะมีอันตรายกับเรา กรรมไม่ดีหนักๆยังเบาเลยท่านบอก กรรมไม่ดีเบาเบาๆก็หายเลย ไม่ต้องกังวลในเรื่องโลกที่มันจะระบาดทุกวันนี้ไม่กลัวเลยท่านบอก
ครับ
จิตยังอยู่กับไตรสรณคม อยู่กับคลื่นที่ดีซึ่งมีอยู่ในโลกเนี่ย ในโลกเนี่ยใครเอาไปได้อะ มันก็ทิ้งไว้ศูนย์ไว้ในโลกนี่แหละทั้งดีมั่งดีสุดๆเลวสุดๆแล้วแหละ เนี่ยแพร่เนี่ย คลื่นในอดีตนะไหนจะฆ่ากัน
ครับ
ไหนจะทำบุญก็เยอะฆ่ากันก็เยอะนี่เนี่ย
เพราะอย่าง
รู้แล้ว
ตรงเนี้ยครับหลวงตาตอนที่เรามาดูที่เนี่ยเขาบอกว่าเขาขุดเจอกระพวกกระดงกระดูกอะไรเต็มแถวนี้ไปหมดเลยครับ
ก็ถูกอ่ะก็ฆ่ากันไง
ฆ่ากันแล้วก็ฝังกันแล้วก็ตายทับถมกันอยู่
อ้าว ก็ถูกฆ่ากันแล้วก็ต้องฝังไง
อืม
บางทีไม่ฝังด้วย ไม่มีอะไรจะฝังก็ทิ้งมันอย่างนั้นนะ
โอ้
สักสองสามวันมันก็หมดแล้วสัตว์มากินหมดแล้ว
ครับ แล้ววิญญาณที่เขาโดนฆ่าตายกันเนี่ยหลวงตา มันอาฆาตแค้นกันไหมครับ
โอ้แค่ด่ามันยังแค้นเลย ถ้าฆ่ามันยังไม่แค้นเหรอ
อืม
แค่เขาด่าเรายังเคืองนะเห็นหน้ามันยังเคืองอยู่เลย
ครับ
ใช่ไหมยกเว้นเราทำกรรมฐานมันด่าเราก็เออช่างมันเถอะ
อืม
ใช่ไหมเออ มันด่าเราก็ช่างมันมันด่าเรามันก็เข้ามันไม่ใช่เข้าเรา แต่ถ้าเราไปด่ามันเราเข้าเรา ไม่ใช่เข้าเขา
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ อย่างวิญญาณพวกนี้ครับหลวงตาที่มันมีอารมณ์อาฆาตแค้นอารมณ์ดุร้ายแต่ถ้าเรามาอยู่สวดมนต์กรรมฐานเขาก็จะไม่
มันเย็นนะตุ มันเป็นพวกเราเลยอะ
อ๋อเราเป็นคนเปลี่ยนเขา
ใช่ มันไม่มีใครอยาก อยู่ในอารมณ์สบายหรอกอย่าว่าแต่วิญญาณและมนุษย์นี่ก็เถอะ ใช่ไหม ความวุ่นวายตรงไหนตู้อยากไปอยู่ไหม ไม่อยู่
อืม
ไม่เคยอยากอยู่หรอก
ก็เหมือนกับเราอยู่กับญาติผู้ใหญ่คนนี้แล้วมีความสุขใจดีเราก็อยากจะไปอยู่
ใช่ เมื่ออยู่มันก็บริบริการเราอย่างดีเลย
ครับ
คิดอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละ
อืม หลวงตาถึงบอกให้เรายุคนี้ให้หาวิญญาณเป็นพวกก่อน
จริงฮะ ไปไหนก็แผ่เนี่ย แผ่ให้มนุษย์ไม่เข้านะเรามองเนี่ยเขากำลังเถียงกันลองเถียงกันนะ บอกบอกมันไม่หยุดเถียงทำได้ไหม
โดน
ไม่ได้ แผ่มันมันก็ไม่รับมันไม่ได้ยินด้วยแต่ถ้าวิญญาณเนี่ยมานะมันเอา เพราะมนุษย์มีรูปมีนาม วิญญาณมันมีแต่นามมาทำไม่มีรูป อารมณ์มันอารมณ์เดียวไง สุขก็คือสุขทุกข์ก็คือทุกข์
ครับ หลวงตาครับ แม่เสียชีวิต ด้วยอาการแบบว่าอยู่ๆก็หลับไปเลยครับเนื่องจากว่าเลือดมันไปเลี้ยงสมองไม่ทันครับลักษณะการเสียชีวิตแบบนอนหลับไปเลยครับหลวงตา มันจะมันจะไปดีไหมครับ
มันบอกไม่ถูกมันอยู่จิตสุดท้ายของเขาอ่ะ ถ้าลูกฉลาดก็ เอาพระนะไปวางไว้ข้างๆเพราะพระทั่วไปอย่างนี้นะพุทธรูปหรืออะไรก็ตาม ไม่มีความสว่าง
ครับ
พระนี่มีรูปมีนาม
อืม
คนตายมันก็ออกมันก็เห็นเห็นแสงสว่างก็ไปตามพระอยู่กับพระ
ครับ เพราะแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าหลับตายไปก็จริงแต่ก่อนหลับเราก็ยังคงต้องคิดอยู่
คิดนะ มันออกมันก็เห็นนะ
อืม
มันไม่ใช่ออกง่ายๆนะตัวออกจากร่างเนี่ย
ครับ
ขนาดเราปวดหัวเนี่ย มันไม่ได้ง่ายๆที่จะออกนะ มีวิธีสองวิธีคือออกจากร่างกับเอายามากินให้มันหาย ลองคิดดูออกจากร่างมันขนาดไหน ถอดออกอะ มันบีบจนบังคับไม่อยู่ลองคิดดูมันเป็นอาการยังไง <coughs> ถ้าโบราณมันก็จะดิ้นทุรนทุรายใช่ไหมถ้ายุคปัจจุบันเขาฉีดยา ฉีดยากล่อมฉีดยาไอ้แก้ปวดมันก็เลยไม่มีอาการ แต่โบราณเนี่ยหลวงตาเด็กๆเนี่ย คนใกล้ตายไปดูประจำแหละ ร้องทุกราย จริงยกเว้นคนแก่ที่แก่ เข้าวัดเข้าวาแก่อะไรพวกแน่นอน ไปเฉยเลย ไปแบบนิ่มๆเลย <laughs> ไปแบบยิ้มๆเลยอ่ะ <laughs> ประมาณนั่นแหละ คนเขารู้คนโบราณว่ามันตายประจำไงเฮ้ยมันออกไปแล้วนะเขาจะรู้
ครับ อ๋อ
รู้ด้วยซ้ำว่ามันออกไปไหนเพราะอาการของคนใกล้ตายคืออาการของกรรม ที่เขาทำในอดีต
อ๋อ
ตอนเป็นมนุษย์นั่นแหละ
ที่ว่าตายตาไม่หลับอะไรเงี้ยหลวงตา
ประมาณนั้นนะบางคนฆ่าหมูก็มันจะร้องเหมือนหมูแหละ
อืม
ฆ่าไก่ก็ร้องเหมือนไก่นะ
อืม แล้วอย่างกรณีเนี่ยครับเขาบอกเขาอยากถามต่อว่าถ้าเกิดหนูอยากรู้ว่าแม่หนูไปอยู่ไหนหรือไปเกิดหรือยังหรือยังไม่ไปเกิดเนี่ย
ไม่จะไปยากอะไรนะมาสวดมนต์นี่แหละ สักวันนะเจอแน่นอนนะยกเว้นเขาเกิดแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่า
เขาไม่ไปไหนหรอกตุ๊
ครับ
ไม่ไปข้างล่างก็ไปข้างบนไม่ไปข้างบนนะเป็นมนุษย์ ไม่ไปไหนสามโลกนี่แหละไม่ไปไหนหรอก มันจะไปไหน <laughs> ยกเว้นไม่เกิด <laughs> ไม่เกิดแล้วหาไม่เจอแล้วล่ะ
ถ้าเกิดว่าแม่ยังมาเข้าฝันหนูอยู่นะครับหลวงตา
ก็แสดงว่าเขาอยู่ดีแล้วกันนะ มาเข้าฝันได้อะแสดงว่าไม่มีใครบังคับเขาได้แล้ว
ครับ อืม
แสดงอยู่ภูมิที่ดีแล้ว ใช่ไหมล่ะเออ
ครับ
ถ้าเขาอยู่ข้างล่างถามว่าเขาจะมาเข้าฝันได้ไหมล่ะ ไม่ได้อะถ้าเขาเกิดแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่อีกแหละ
อ๋อ แล้วในฝันก็บอกว่าให้เราสวดมนต์เยอะๆนะ
ก็ถูกละเขารู้วิญญาณเนี่ย ทุกรายอะ สมัยที่หลวงตาแจกบทสวดเข้าไปเนี่ย มักจะฝันเห็นญาติ ญาติมักจะบอกว่า
ครับ
ทำบุญเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยได้เลยเพิ่งมาได้นี่แหละ นี่เรื่องจริง บางคน ฝัน
ครับ
ฝันโอ้ไอทิศมึงไปไหนมา เพิ่งได้บุญนี่แหละประมาณนั้นแหละ
เพิ่งมาได้ตอนเราสวดมนต์
ใช่